การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำสื่อวีดิทัศน์เพื่อการพัฒนาสังคมในระดับพื้นที่ จัดโดยกลุ่มส่งเสริมการบูรณาการงานของสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ กองมาตรฐานการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยได้รับเกียรติจากนางสาววันเพ็ญสุวรรณวิสิทธิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีเปิด
เราต้องวิเคราะห์สถานการณ์ที่เรียนบอกว่า ทำไมที่เราจะต้องมาอบรมเรื่องสื่อที่บอกว่าจะต้องเป็นตัวชี้วัดเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้จากวิทยากรโดยเฉพาะวิทยากรภายนอกนะคะเขาจะมีเทคนิคแล้วก็มีสิ่งอะไรที่เราทำไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะสอนให้เราทำแบบง่ายๆแล้วก็ทำแบบไม่ยาก
วัตถุประสงค์ในการ ประชุมในครั้งนี้นะครับก็คือว่าจะทำยังไง นะครับให้บุคลากรที่ทำงานด้านการส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการเนี่ยได้มีความรู้ในการนำ สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการนำไปใช้ หน่วยงานที่ส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการเนี่ยก็จะไปช่วยสนับสนุนนะครับในเชิงเครื่องมือในการที่จะถ่ายทอดประชาสัมพันธ์หน่วยงานของ กระทรวงในพื้นที่รวมทั้งเชื่อมโยงหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยกับภาพของกระทรวงนโยบายของกระทรวงให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี
สำหรับการจะทำสื่อวิทัศน์เพื่อการพัฒนาสังคมในระดับพื้นที่นะครับที่มีคอร์ส 3 วันนะครับที่จะพัฒนาให้ มีการเรียนรู้เรื่องเทคนิค และก็กระบวนการทำสื่อกระบวนการที่นำมาใช้สำคัญที่สุดก็คือการให้รู้เนื้อหาหรือคอนเทนต์นะครับในงานตัวเองที่ทำอยู่แล้วนะครับมันมีเรื่องอะไรดีๆที่ควรแบ่งปันบ้าง
กระบวนการที่เราพยายามให้ผู้อบรมได้รับมากที่สุดคือการสร้างเนื้อหา ซึ่งมันเป็นด่านแรกในการที่จะนำไปสู่การถ่ายทำและการตัดต่อ แล้วก็ใส่สีสันในเรื่องของเอฟเฟกต์กราฟิกต่างๆ
ผู้เข้าร่วมประชุมเกิดความรู้ความเข้าใจและทักษะเกี่ยวกับการจัดทำสื่อวีดิทัศน์เพื่อการพัฒนาสังคมในระดับพื้นที่
มันเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราทำตามประสบการณ์ที่เราไม่ได้มีหลักการไม่มีทฤษฎีอะไร การมีโอกาสมีจังหวะในการอบรมนะผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
เราได้เรียนรู้ในการลงพื้นที่ฝึกปฏิบัติจริง ขั้นตอนกระบวนงานของการฝึกปฏิบัติ ก่อนที่เราจะเอาไปทำสื่อจริงๆการทำสื่อเนี่ยค่ะเราต้องมีใจรักมีจิตวิญญาณของการทำสื่อ เราก็จะสามารถทำออกมาได้ดี
กองมาตรฐานการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรและองค์ความรู้ทางวิชาการเพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ว่า เป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาคนและสังคมเพื่อความอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน